อันบ่ต้องไปปัวดอกนี่พ่อสิปัวเองพ่อสิเอาเงินให้นี่ว่าละว่า
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าตามแนวทางปู่กว้างมาด่วนครับ เอฟ ซี ผม เพิ่นมาเข้าฝันแม่เฮียงเมื่อคืนนี้ครับมาบ่ได้มาลงนะครับเด้อมาเข้าฝันครับ เอฟ ซี ครับผมอืมเพิ่นอ่ามาว่าจังไดให้แม่เฮียงเว้าสู่ ก่อนสิเข้าไปชมคลิปของปู่กว้าง เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกับผ่านเนาะครับเนาะอ่ามื้อนี้ก็เลยมาหาวิวดีๆงามๆอยู่ในวัดแห่งหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าปู่กว้าง อ่าเพิ่นมาให้ ตัวใดไปฟังแม่เฮียงสิเว้าสู่ฟังเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เอฟ ซี ครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะขอย้ำครับ เอฟ ซี ครับผมเอาแม่เฮียงเพิ่นก็ยืนถ่ายอยู่พอดีครับ ครับ แม่เฮียง
สวัสดีจ้าพ่อไหว
อ่าเอามื้อนี้
เอฟ ซี ทุกคน
อ่า ครับผมได้ยินข่าวว่าแม่เฮียงฝันเห็น ปู่กว้าง อ่า
ฝันเห็นปู่กว้าง
เออไปจังไดก็ได้ไปฝันเห็นเพิ่น
จะว่าไปไสดอกไป ไม่เฮียงว่าไปไสดอกว่าคือจังไปหน้านี่ล่ะ
อืม
ไปหน้าทั้งบ้านทั้งศรีสะเกษ
อยู่ไสอยู่บ้านเฮาบ่คืออยู่
อยู่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษพุ่นน่ะ
แม่น
ปัดโธ
ตะกี้มันเป็นแบบว่าคือหน้าแบบสมัยอันตะเก่าตะเก่านี่ล่ะ
โอ้เป็นหน้าคล้ายๆ
หน้าแบบว่าคือตะเก่านั่นน่ะ
เก่าเจ้าของ อืม
ว่ามีโพนมีโพนกกแต่โพนหนึ่งกกแต่ใหญ่อยู่หั่น
อืม
อันสมัยตะกี้โพนนั่นมันผัน เพิ่นมีเจ้าของหั่นเนาะ
เออ
มีเฮียงไปได้บ่ได้ก็ย้านแต่มันหั่นล่ะมันเป็นเจ้าของมัน
โอ้ไปย่านโพ้นโพ้นนั่น
แม่นโพนมันเป็นกกแต่ใหญ่ ไปก็ย่างผ่านไปได้ก็ย้านนะคนคิงลูกนะอยู่หั่นนะ
เออ
มันจังได๋จะไปฝันอันว่าเป็นบ้านเป็นบ้านมันขึ้นไปคือจังเป็นบ้าน
ฝันเกี่ยวแก่กับโพ้นโพ้นนั่น
แม่นฝันเกี่ยวกับโพนนั่น เป็นบัดนี้คือจังได้ว่าเป็นผู้ชายคือจังว่า มักเขาแห้งหลาย
โอ้ไม่เฮี้ยงไปมากเขาแห้ง
มักมัก มักมักว่าเป็นวัยรุ่นนี่ล่ะแต่ว่าบ่ได้เฒ่าประมาณ อันนั้น สามสิบกว่าปีนี่ล่ะสามสิบสี่สิบห้ามันเป็นเป็นแบบว่ามักแบบคือลูกเขยนี่ล่ะ
เออ เออ
ลูกเขยผัวลูกสาวนี่ล่ะ
เออ
ว่าอ้าวไปมักจังไดจังมาว่ามันเป็นบ้าเป็นหยังเพราะว่ามักอยู่
เออ
มักมันว่ามันเป็นบ้าเนาะก็ว่าก็จะไปนอนไปมักกอดมันอยู่เทิงพุ่นอยู่
เออ
อันมันมีบ้านหลายชั้นนะขึ้นไปขึ้นไปนอนไปนอนนำ ดาดฟ้าเทิงๆพุ่นน่ะ
อืม
ไปนอนอยู่พุ่น นอนอยู่ว่าคือจังว่าคนนี่มันเป็นโพนกกแต่จังว่าเป็นบ้านว่าซั่นว่ามีเฮียงกันว่า บัดไปก็ต้องถอดรองเท้าข้างล่างขึ้นไปสองคนล่ะก็ลูกเขยก็ว่าเป็นว่ามักมักว่าเป็นมักมักหลายเถาะไป
เออ
มักก็ไปนอนกอดว่ามันเป็นบ้ากันยังมักมันอยู่เด้มันเป็นบ้านั่น
อืม
มันเห็นขึ้นไปแล้วแต่ว่าพระองค์หนึ่งนั่นย่างมาจากมาแต่ไสว่าสิมารักษาอันว่าเป็นผู้มักนี่ล่ะเป็นลูกเขยนี่ล่ะ
โอ้มารักษาผีบ้า
แม่นมารักษาผีบ้า บัดนี้ย่างมาอันลุกขึ้นนั่งเห็นพระย่างมาย่างมาแต่ทางบ้านหนองหมูเป็นบ้านหนองหมูเนาะ ย่างออกมาแต่บ้านย่างออกมาก็ว่าเห็นพระอยู่ย่างออกมาเฮ้ยเรามารักษาเรามาแล้วว่าซั่น
อืม
อันเราสิเห็นติ เราสิเห็นรองเท้าสองคู่ติเราสิเห็นเราจะขึ้นมาหาติเพิ่นว่า
โอ้
มันเราย่างผ่านไปมีแต่กอไผ่นั่นเป็นสายอยู่
เออ
กอไผ่นั่น สายอยู่มันลงมาบ่เห็นพระลงมาสิมาเอิ้นเล่าขึ้นไปรักษานะ
อืม
ลงมาได้ก็บ่พ้อไปพ้อปู่กว้างบัดนี้
อืม
ปู่กว้างมาแต่ไส
เอา
อันเฮียงว่าซั่นอันมาหยังลูกว่าซั่น อันว่าอัน พระเราสิมาปัวอันผู้อันหนูมักนี่ล่ะพ่อก็เลยว่าสิ
เออ
อันบ่ต้องไปปัวดอกนี่พ่อสิปัวเองพ่อสิเอาเงินให้นี่ว่าเราว่าสิ
เออ
เอานี่เงินว่าซั่นแม่เฮียงก็เลยว่าอันให้ปู่เราสิรักษาอันปู่ว่าซั่นปู่เป็นพระว่าซั่น พระมันย่างไปไกลเด้
เออ
จะย่างไปไสแต่เห็นผู้ชายผู้นั้นย่างเขาย่างออกอยู่นำป่าไผ่น่ะ
เออ
ก็เลยมานี่มานี่มานี่ว่าซั่นเอิ้นว่าเอิ้นเอิ้นเอิ้นให้พระน่ะกลับคืนมาแต่ว่าบ่เห็นแม่นพระเป็นเป็นโยมผู้ชาย
เออ
มานี่มานี่บัดนี้พระก็เว้นออกมาเสือปู่กวางแล้วว่า บ่ต้องดอกเดี๋ยวสิรักษาให้ว่าซั่นว่า
อืม
ปู่อันรักษาเซาอยู่เอาเอาเงินนี่ไปซื้อยามาปู่สิอันรักษาให้ว่าซั่นว่า
เออ
เอาเงินให้แม่เฮียง เอานี่เอาอันไปซื้อลูกเอานี่เราเอาเงินให้สามสิบเออห้าสิบสามบาท
อืม
แล้วเงินให้ห้าสิบสามบาท
เออ
แล้วมันได้ห้าสิบสามบาทแล้วว่าพอเอามาจำบ่ได้ จำบ่ได้แล้วก็เลยว่าเขียนใส่กระดาษให้ ห้าสามศูนย์
อืม
ว่าอันห้าศูนย์สามบ่ผิด
อืม
ห้าศูนย์สาม แล้วเขียนให้นั่นเขียนให้แม่เฮียง
เอาเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้
เขียนใส่กระดาษให้ห้า ศูนย์สาม
เออ บัดเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
อ๋อแต่บัดเขียนให้บัดเขียนห้าศูนย์สาม
บ่เขียนให้ห้าศูนย์สาม
อืม
แล้วว่าห้าสิบสามแล้วว่า
เพิ่นให้ไปซื้อหยังล่ะบัดนี้
เพิ่นไปซื้อยาซื้อยาจักยาอีหยังบ่ฮู้แต่ว่าหั้งแม่เฮียงบ่ฮู้แต่ว่าแล้วว่าเราเขียนใส่กระดาษให้
แต่ว่า ได้เอานำเพิ่นบ่บัดนี้
ได้เอา
อืม
เอาแล้วไปว่าสิไปซื้อยา
เออ
ก็เลยเห็นอันป้านั่นผู้เพิ่นอยู่บ้านอยู่บ้านน่ะบ้านท่ากำแพงพุ่นน่ะ
เออ
แล้วเพิ่นสางหน่อไม้อยู่ หน่อไม้นั่นเป็นว่าหลายเป็นป่าหน่อไม้
เออ
แม่เฮียงก็เลยโอ้หน่อไม้คือหลายแท้แม่เฮียงเลยว่าจั่งซี้แม่เฮียงก็เลยไปเก็บหน่อไม้หน่อไม้เขาสางมาล่ะกองอยู่แม่เฮียงก็ไปหาเก็บหน่อไม้มามึงบ่เอาหลายดอกสิเอาหน่อเดียวแม่เฮียงว่าจั่งซี้
เออ
ก็ได้แค่นั้นล่ะก็เลยหูเมื่อ ได้หน่อไม้
ได้น้อยน้อเดียว
ได้หน่อไม้หน่อเดียวเลยเลยหูเมื่อขึ้น
ผู้กว้างเพิ่นก็เว้าหลายเที่ยบ่
กว่าว่าหลายเทื่ออยู่เพิ่นก็ว่าเอานี่อันหา อันสิบสามบาทบัดนี้ก็เลยว่าบ่อันพ่อเขียนให้หนูหนูสิจำบ่ได้
เออ
แล้วก็เลยเขียนให้ห้าศูนย์สาม
เออ
แล้วก็เขียนให้มันเลยว่าเอาไปซื้อนี่พ่อสิรักษาให้แล้วว่าผู้ชายผู้นั้นน่ะว่าเป็นลูกเขยว่าไปมัก
เออ
ก็เลยว่าจำได้ว่าเป็นลูกเขย
แต่บัดที่ที่ที่พ่นพ่นต้นไม้พ่นนั่นนั่นมันมีเคยมีบ้านคนบ่
บ่มีแต่ว่ามันหังเป็นตะตะกี้เป็นต้นแต่ใหญ่
เออ
แต่ใหญ่จนว่ากวาดบ่หุ่มพุ่นละตะกี้
เป็นตูบเป็นหยังบ่อยู่หันมีตูบมีหยังบ่
มันเป็น บ่มีตูบแต่ว่ามันเป็นโพนเป็นโพนใหญ่ขึ้นต้นนั่นบัดนี้ซุมื้อนี้บ่มีดอกก็ ถางพุ่นตัดขึ้นไปเลื่อยเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังบ่แล้ว
โอ้ต้นไม้เขาเจ้าเลิกเบิดแล้ว
เลื่อยบ่แล้วบ่มีหยังมีแต่กระแทยางล่ะ
พ่นก็บ่ยัง
กระแทยาง โพนบ่ยังเด้
โอ้เขาเจ้ามาออกเบิดแล้ว
มาเอาเบิดแล้วกระแทโพนน่ะ
โอ้ไม่เฮียงก็เลยว่า
แต่ว่ามันเป็นมันเป็นบ้านแต่มันเป็นบ้านเป็น ตึกเป็นหยังขึ้นไปหั่นว่าโพนนั่นล่ะว่าอยู่หั่นล่ะ
ไม่ไม่เฮียงก็เลยฝันเกี่ยวกับพ่นพ่นนั่นว่าซะไว้
แม่นเกี่ยวกับโพนนั่นโพนเก่าๆดอก
เออ
เก่าสมัยตั้งแต่พ่อแม่เนี่ยอันมีเฮียงน้อยๆพุ่นจำได้เด้
โอ้
โพนนั่นนะ ไปมันเป็นโพนแต้ต้นแต้ใหญ่
เออ บัดนี้ปู่กว้างจักไปยังได้ค่อยไปเห็นอยู่หั่นบัดนี้
จังว่าปู่กวางมาจังไดบุ ลงมาเห็นเห็นปู่กวางเอ้ามันหยังลูกว่าซั่นละว่า เอาอันว่าสิหาอันไอ้พระแล้วย่างไปสิมาเอิ้นพระสิไปรักษาก็เลยว่าสิ เป็นหยังได้อันบ่เห็นก็สร้างแล้วพ่อสิปัวเองไปซื้อยาแล้วว่า
เออ
แล้วให้แม่เฮียงไปซื้อยามาให้ ยาอันก็เลยว่าเอานี่เงินเอาไปซื้อแล้วว่าห้าสิบสามบาทแล้วว่า
เออ
อันพ่อเขียนให้หนูแต่ละหนูสิจำบ่ได้ก็เลยว่าสิแล้วก็เขียนอันราคายานี่ล่ะ
เออ
ราคายาว่า อันนั้นห้าศูนย์สาม
โอ
เราเขียนให้ห้าศูนย์สาม
้ห้าศูนย์สามมาสิ
แม่น
อ่าเอา
เราให้ตัวนี้ล่ะ
ยกไว้
แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นให้จังซี่เนาะ
เออ
ก็มีเฮียงก็บ่ฮู้คือกัน
คือคนให้ตัวนี้เขาก็ว่าตามเลขนี่แหละเนาะ
ก็เลยจำได้นี่ล่ะก็บ่ก็บ่ได้อันนี้เพิ่นว่าบ่เข้าความฝันเนาะ
เออ
ทุกเทื่อเพิ่นสิมาเข้าล่างเด้มันจังได๋บ่จังบ่เข้า
บัดปกติเพิ่นสิมาเข้าล่างไม่เฮี้ยงบอกเลข
แม่นสิบอกเลขบัดนี้เพิ่น
แต่ว่างวดนี้เห็นเพิ่นในความฝัน
เห็นในความฝัน
โอ้
เห็นขาวหนวดยาวขาว
เออโอ้ผู้กว้างเพิ่นบ่ดำติเพิ่นขาวติ
ปู่กว้าง เพิ่นขาวเด้
โอ้
ปู่กว้างขาว
อืม
ปู่กว้างบ่ดำเพิ่นขาวขาวหนวดยาว
อืม
หนวดขาวจานพาน
โอ้
แล้วสิใส่ชุดขาวเด้
ใส่ชุดขาวติจะซุมื้อนี่
แม่น
เอานี่คือความฝันของแม่เฮียงนะครับเด้อ
แล้วใส่ชุดขาว
เอฟ ซี ครับผมแต่ว่าตัวผู้กว้างเว้าคือเว้าหาสาม อ่าแต่ว่าเขียนให้เพิ่นเขียนห้าศูนย์สาม
เจ็ดห้าศูนย์สาม
นะครับเนาะก็เลยมีศูนย์ห้าศูนย์สามห้าสาม อ่า เพิ่นเว้าห้าสามนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมแต่บัดไปลงเงินวงกลมให้เพิ่นลงศูนย์สามก็บ่เป็นหยังครับว่ามีเบิดแต่
ถ้าเพิ่นเขียนจังซั่น
ขาว่าออกมานี่นี่ก็แสดงว่าโชคหมานลำด้วยเป็นเศรษฐีนำกันนะครับ เอฟ ซี ครับผม
เพิ่นนั่นจังซี่ล่ะเพิ่นให้แม่เฮียงเห็นจังซี่ล่ะ
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่เฮียงอะไรครับผมสวัสดีครับ
มาความฝัน สวัสดีค่ะ